เจ็ด ขั้นตอนการจองคิวทำใบขับขี่ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง Nklinman อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพฤกษ์จะมาแนะนำนะครับเจ็ดขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่จะทำการจองคิวนะครับทำใบขับขี่ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วครับ โดยมีทั้งหมดนะครับเจ็ดขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ dlt Smart Q โดยที่มีทั้งในระบบ Android และ iOS นะครับ ที่มีในทั้ง App Store และ Play Store ขั้นตอนที่สองครับคือการลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัว เพื่อที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนที่ สาม สร้างรหัสผ่านใหม่ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ โดยเป็นรหัสของเราที่ตั้งขึ้นมาเอง ขั้นตอนที่สี่นะครับ เลือกสำนักงานที่จะเข้าไปติดต่อ อันนี้นะครับเราก็สามารถเลือกสถานที่นะครับที่เราติดต่อได้ง่ายที่สุดก็คือใกล้บ้านที่สุดของทุกท่านนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เลือกที่งานใบอนุญาตนะครับ เพื่อที่จะทำการขอใบขับขี่นะครับ หรือทำใบขับขี่หรือต่อใบขับขี่ ขั้นตอนที่หก เลือกวันที่เพื่อจองคิวนะครับทำใบขับขี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือข้อที่เจ็ด เลือกเวลาที่เราสะดวกนะครับในการเข้าไปทำใบขับขี่ หลังจากนั้นก็กดยืนยันที่จะกดจองคิวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆนะครับที่ทำการจองคิวทำใบขับขี่ สะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมครับ หากใครนะครับไม่มีเวลานะครับหรือกลัวที่เสียเวลากับการทำใบขับขี่นานๆนะครับพึกแนะนำเลยครับแอปพลิเคชันตัวนี้จะทำให้คุณนะครับใช้ชีวิตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นและสะดวกสบายมากขึ้นครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจองคิวนะครับจะเริ่มได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามันมีประโยชน์ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe ด้วย เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย